สวัสดีค่ะ ณดา ธันณดา อติการธนาค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพและการพูด The Act Personality and Speaking ค่ะ นิสิตคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการสาขาการจัดการโรงแรมและท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครค่ะ KU68 ค่ะ หนึ่งเลยค่ะเขาเรียกว่าแต่ก่อนเขาจะเคร่งครัดเนาะในเรื่องของการแบบ มารยาทนู่นนี่นั่น คือการรับน้องเอยน้องเข้ามาใหม่จะกลัวพี่ แล้วก็จะเชื่อฟังจะนู่นนี่นั่น นี่ออกไปยืนแหกปากนี่จำได้เลยนะ ออกไปยืนร้องตะโกน สวัสดีค่ะ น้องชื่ออย่างนี้เลยนะ แต่ทุกวันนี้เขาไม่ทำเขาคิดว่ามันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเขา แต่บางครั้งอ่ะเขาเรียกว่าเป็นการกล้าแสดงออกเป็นการทำให้เราแบบคือเหมือนทำอะไรโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่ภายในกิจกรรมนั้นๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต คำสอนหรือแม้กระทั่งประสบการณ์ในการทำงานเอามาใช้ในปัจจุบัน เพราะว่าปัจจุบันนะคะหลังจากที่เราเริ่มมาทำงานทำอะไรได้มากขึ้นณดาคิดว่าการที่คนเราจะยอมทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะมันไม่ได้มีข้อแม้หรอกว่าอาชีพไหนมันจะเป็นอาชีพที่สูงส่งหรือสุจริตไม่สุจริตเราไม่รู้นะหรือว่าอันไหนจะมีเกียรติไม่มีเกียรติแต่ณดาคิดว่าทุกอาชีพมีเกียรติหมดต่อให้เราถามว่า คุณไม่ให้เกียรติแม่บ้านอะ ถ้าคุณไม่มีแม่บ้านบ้านคุณก็ไม่สะอาดเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องให้เกียรติณดาคนนึงค่ะยกมือไหว้ตั้งแต่แม่บ้านคนขับรถยันอธิการบดีทุกวันนี้ถ้าณดาเดินก้าวขาเข้าม.เกษตรเชื่อได้เลยว่าถ้าแม่บ้านคนเก่าไม่มีใครจำณดาไม่ได้ ทุกคนจำณดาได้หมดแม้กระทั่งพี่ๆทีมงานทุกวันนี้ก็ยังโอเคเราก็ต้องขอขอบคุณในความรักแล้วก็เอ็นดูนะคะแล้วก็ขอขอบคุณเขาเรียกว่าอะไรอะความเมตตาที่พี่ๆยังให้เราอยู่ว่าเห็นเราเป็นเด็กน้อยคนนึงวันที่เราผิดพลาดวันที่เรา ไม่ได้เป็นคนเด่นคนดังเขาก็ยังรักเราไปไหนณดาเคยไม่มีเงินนะแล้วพี่ๆเขาก็โอบกอดณดาไม่มีหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราช่วยนะเดี๋ยวส่งอันนั้นไปให้กินนะเดี๋ยวช่วยอันนี้อันนี้อันนี้นะความเมตตาค่ะพอเราได้จากคนอื่นมาแล้วอะเราก็เลยอยากจะให้คนอื่นบ้าง นั่นแหละค่ะนั่นคือสิ่งที่ณดาได้กลับคืนมา และอยากจะฝากน้องๆนะคะว่าการที่เราจะเลือก ที่เรียนสักที่หนึ่งนั่นคือบ้านอีกหลังหนึ่งของเราเราต้องให้เกียรติบ้านหลังนั้นของเราด้วยแล้วก็ คิดซะว่าบ้านหลังนั้นคือบ้านของเราคิดซะว่ามหาวิทยาลัยคือบ้านของเราอย่าพยายามเวลาเราไปไหนอะเราจะแบกมหาลัยของเราอะ ไปทั้งมหาลัย แบกครูบาอาจารย์แบกศักดิ์ศรีของมหาวิทยาลัยเราไปไว้ตรงนั้นหมดเลยไม่อยากให้ว่าอุ๊ยไม่อยากให้อายว่าพูดคำว่าวิทยาเขตสกลนครแล้ววิทยาเขตมันไม่ดีตรงไหนเพราะว่า พี่ๆอาจารย์เขาก็มีศักยภาพกันหมด เขาทุกคนเก่งหมดแต่เพียงแค่ว่าออกมาให้น้องๆเนี่ยได้แสดงศักยภาพมากขึ้นมีตัวตนในสังคมมากขึ้นเท่านั้นเองเหมือนวันนี้ที่พี่ณดายืนได้เพราะอะไรคะเพราะการให้โอกาสจากพี่ๆแล้วก็มหาวิทยาลัยแล้วก็ท่านอาจารย์หลายๆท่านค่ะ FC หรอตอนนี้หลายช่องทางมากเลยค่ะถ้า IG ก็จะเป็นณดา underscore อติการธนาณดาก็ NADA ค่ะ underscore อติการธนาเป็นภาษาอังกฤษนะคะเป็นนามสกุลแล้วก็ Facebook ก็จะเป็นณดาธันณดาอติการธนาภาษาอังกฤษได้เลยค่ะถ้าใครหาไม่เจอไปพิมพ์แฮชแท็กว่าครูณดาก็ได้ก็จะขึ้นเหมือนกัน TikTok ก็จะเป็นณดาค่ะชื่อเดียวเลยค่ะไม่มีชื่อในวงการนักแสดงก็ใช้ชื่อนี้ชื่อจริงก็ใช้ชื่อนี้ค่ะเรียกณดาปุ๊บหันควับทันทีเลยค่ะ และสุดท้ายอยากจะฝากนะคะว่า ทุกความสามารถ ทุกประสบการณ์ชีวิต มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ใครบังคับเราทำค่ะมันอยู่ที่ตัวเราว่าจะขวนขวายหาความรู้และความสามารถได้จากตัวเองมากน้อยแค่ไหนมาเรียนวิทยาเขตมาเป็นเลือดสีเดียวกันกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ